หน้าตาแบบนี้รู้เลยว่าฤดูกาลหน้าคู่กับกำนันแท้แน่นอนเลยตลก
โอ้ตลกผม
เลย
คู่จิ้นเธอเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อ
สวัสดีครับไปเจอกันข้างหน้านะครับไม่จริตเรามันไม่ใช่ตัวโกงไงพี่เราต้องแสดงแต่พอมาอยู่แบบนั้นมันแสดงยาก เพราะว่าด้วยความที่จริตนิสัยแท้จริงของเรามันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ ปัจจุบันให้จดจำชื่อของเขตในฐานะของเขตหมอลำเสียงวิหค
อ๋อ
และกำลังจะลงจากเสียงวิหค
ผมคิดว่าถ้าคน ไม่ได้รักในอาชีพการร้องเพลงหรืออาชีพการเป็นหมอลำอ่ะแล้วไปลองเป็นหมอลำจะอยู่ไม่ค่อยได้
เขตจะลงจากหมอลำเสียงวิหคตามเจมอาทิตย์ไปหรือว่ายังอยู่ต่อในฤดูกาลนี้
ลงครับ
คุณผู้ชมครับรายการตองของเราวันนี้นะครับ อยู่กับแชมป์ลูกทุ่งไอดอลแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่
เดี๋ยวต้องใช้คำว่าแชมป์ลูกทุ่งไอดอลอยู่หรอ
แชมป์เขาเป็นแชมป์เขาต้องบอกเขาเป็นแชมป์
มันดูกลายเป็นตำนานไปแล้วนะ
ก็ทำงานมีคนจำได้
เดี๋ยวอีกรายการหนึ่งเขาเป็นรองแชมป์ที่คู่กับท็อปนารากรอ่ะนี่แข่งท็อปนารากรอ่ะ
อ๋อเราไอดอลเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ที่ท็อปนารากรพระเอกระเบียบ
เออ
ไปแข่งรอบชิงกับแกแล้วก็แพ้แกไปครับรายการ ยุทธจักรนักร้องใช่ครับ
อ๋อ
เป็นนักร้องเดินสายแต่ว่าปัจจุบันให้จดจำชื่อของเขตในฐานะของเขตหมอลำเสียงวิหค
อ๋อ
และกำลังจะลงจากเสียงวิหค
ยังพี่ยัง
เขาลงเจมตามเจมอาทิตย์เหรอ
โอ๊ยเฮ้ยอย่าไปเล่นแกบ่อยสิ
ไม่แน่นะไม่แน่นะไม่ที่เราคุยเรื่องลงไม่ลงเพราะว่าคุยกันได้ เขตทักทายกับคุณผู้ชมทางรายการพวกเราหน่อยสิฮะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับผมทางบ้านทุกๆคนนะครับที่กำลังติดตามครับทุกช่องทางเลยเอาเป็นว่ารวมๆกันแล้วกันครับ
ทางไหนสักทางหนึ่ง
ครับทำไมน้องหล่อขึ้นจากเมื่อก่อนเนี้ย
เอาเหรอ
สมัยเขาแบบลูกทุ่งไอดอลเขาไม่ได้หน้าแบบนี้นะตอนนี้เขาหล่อขึ้นหน้าคมเข้มดูแบบดูโครงเกาหลีอ่ะ
คุณแม่ครับคุณแม่กับคุณพ่อที่บ้านบอกให้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆครับ
ดื่มน้ำเปล่าด้วย
ใช่ครับ
ทำอย่างนี้เหรอทำไมพี่ก็ทำที่ไม่เห็นได้
ใช่ครับ
ไม่ได้ที่สองนี้เลยอ่ะ
แนะนำนะครับอยากหน้าดีขึ้นรีบไปหาหมอครับ
นอกจาก นี่ผมเข้าใจแล้วว่าเป็นอย่างบอสนุบอสนุให้เป็นพระเอกทั้งทีพระเอกตลกแบบนี้ตลอด
ผมเป็นคนที่จริงผมเป็นคนซีเรียสเป็นคนจริงจังมากเลยนะ
เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนเฉยๆ แบบเชิดหน้าเชิดสิทธิ์อ่ะเชิดหน้าเชิดสิทธิ์อะไรเงี้ย
ไม่เขาเป็นน้องเป็นคนตลก
อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อ
เล่าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับการชีวิตของการแบบเป็นนักร้องเดินสายประกวดแล้ววันหนึ่งไปอยู่กับหมอลำเสียงวิหคเป็นหมอลำแบบเต็มตัวอะไรเงี้ย
ความเป็นอยู่มันเปลี่ยนไปครับคือเราต้องเดินทางมากขึ้นเราต้องทำงานหนักขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าถ้าคน ไม่ได้รักในอาชีพการร้องเพลงหรืออาชีพการเป็นหมอลำอ่ะแล้วไปลองเป็นหมอลำจะอยู่ไม่ค่อยได้
จากฤดูกาลเราตอนนี้ก็เสียงวิหค
ฤดูกาลนี้ ฤดูกาลที่2ครับ
กำลังจะเข้าฤดูกาลที่2
ตอนแรกมาเข้าตอนปลายๆช่วงปลายๆฤดูกาลใช่ครับ
อ่าฤดูกาลแล้วก็
แล้วก็ฤดูกาลเมื่อกี้เต็มหนึ่งฤดูกาลแล้ว
เต็มฤดูกาลประมาณว่าฤดูกาลกว่า
ประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วเป็นยังไงมันผลตอบรับดีไหมจากการเป็นศิลปินเดี่ยวกับเป็นการศิลปินมีค่ายอะไรอย่างเงี้ยกับการไปเป็นหมอลำ
กับการก็รู้สึกว่าคนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นครับในฐานะที่เราบางคนเขาอาจจะไม่ได้แบบติดตามเราสายประกวดแต่พอมาเป็นหมอลำเขาก็รู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่า เพราะว่ามันมีการแบบไปค้นหาคลิปเก่าๆไปดูว่าตำนานของเขตเป็นยังไงบ้างเงี้ย
แม่ มันมาเป็นหมอลำ
เออ จริงๆแล้วอย่างปีล่าสุดเนี่ยฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็ได้รำเป็นตัวโกงเลยปะ
ใช่ครับได้
เออ
พี่นกพงศกรหัวหน้าวงแกให้สำรองบทแกไว้เพราะว่าเผื่อวันไหนพี่นกไม่สบายเขตเล่นแทนนะอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นแทนก็ได้รับคำชมมาเยอะอยู่ครับได้
อ่า เออ หลังๆมานกก็ไปสบาย
คำชมมาเยอะแมนครับ
เล่นอย่างเดียวเลย
แมน บางทีเพื่อนก็ขี่ข้าเล่นเพื่อนก็เขตมึงไปเล่นไป
เออขอความเป็นโกงแบบว่าโกงแบบเขตได้ปะเออ
โอเคตอนนี้แหละ
อันนี้คือโกง
คือโกง ไม่ใช่ตัวโกงนะโกงเงินพ่อโกงเงินแม่นี่แหละตอนนี้
ไม่จริตเรามันไม่ใช่ตัวโกงไงพี่เราต้องแสดงแต่พอมาอยู่แบบนั้นมันแสดงยาก
ไม่
เพราะว่าด้วยความที่จริตนิสัยแท้จริงของเรามันไม่ใช่แบบนั้น
อ่ะเริ่มไม่เชื่อละเริ่มไม่เชื่อละ
แล้วได้ออกซิงเกิลกับเขาบ้างไหมอ่ะ
กำลังทำครับกำลังทำเพลงใหม่เลย
อ๋อเป็นหมอลำไหม
เดี๋ยวเตรียม ก่อนจะปล่อยแต่ว่าตอนนี้หัวหน้าค่ายเก็บกลับคืนแล้วครับเพลงนั้นยังไม่ได้ปล่อยเลย
เออ
แล้วเป็นแนวไหนอ่ะรู้หรือยัง
ไม่
เป็นแนว เป็นแนวลูกทุ่งกึ่งกึ่งอินดี้อีสานครับอีสานแท้
ลูกอีสาน อ๋อตามสไตล์ของเราก่อน
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่แต่หลังๆมานะก็ออกมีออกหมอลำอยู่แต่ว่ายังไม่ถูกปล่อยใช่ไหมพี่นุ่มไม่ปล่อยให้อย่างไงบอลนุ่มไม่ปล่อยให้เหรอ
แกบอกว่าเก็บกลับคืนเลยไม่ต้องปล่อยแล้วของเขตแกบอก
อ๋อเหรอ
ใช่แกบอกว่าของแกของเขตเดี๋ยวจะไปฟ้องสคบละ
เกี่ยวอะไรกับ
เออไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยอ่ะสรุปยังไงดีเขตจะลงจากหมอลำเสียงวิหคตามเจมอาทิตย์ไปหรือว่ายังอยู่ต่อในฤดูกาลนี้
ลงครับ
สัวมาก
ลงเวทีมาพักแล้วก็ขึ้นไปแสดงต่อครับไม่ได้ลงจากคณะลงเวทีมาพักเฉยๆ
เออ เออ นี่ ไม่อยู่เป็น ตอบแบบสร้างดราม่าได้เออ อ่ะก็คืออยู่ต่อ
ดูต่อครับ
พูดมาได้เป็นอิสระแล้วเป็นตัวโกงขึ้นกอบอหรือว่าจะได้เป็นพระเอกหรือจะเป็นแบบไหน
ตอนนี้กำลังพี่นกแกกำลังวางแผนเรื่องอยู่ครับ
อาจริงเหรอยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้แจกหมดอีกเหรอ
เจ๊ รู้คร่าวๆมาแล้วครับ
บอกได้บอก
หน้าตาแบบนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้วครับเราต้องเล่นเป็นคน ก็ได้ครับผู้ร้ายแน่นอน
งานตาแบบนี้รู้เลยว่าฤดูกาลหน้าครูก็กับนั่นแท้แน่นอน
โอ้ตลกผมอีก
เลยตลก เกสรทำหน้างงว่าพวกมันคุยอะไรกัน
ไม่กำลังมองหน้าเขาก็น่ารักดี
เอา
เราชอบเขาในเวอร์ชันนี้
ผลงานเพลงเดี๋ยวบอสนุกปล่อยให้ส่วนผลงานด้านหน้าเวทีเดี๋ยวรอติดตามว่าเสียงวิหคจะได้เป็นบทบาทอะไรยังไงแต่ว่าเขาโกงแน่นอน
แน่ครับ แน่นอนครับ
เอ
หน้าแบบนี้เล่นดีไม่ได้หรอครับ
นี่เราต้องไปดูอ่ะ
เอาเขาไปดู
เปิดฤดูกาลเราไปดูไหมเขาเปิดที่ไหน
อุดร
ใช่ครับเปิดฤดูกาลนะครับวันที่4 ตุลาตรงกับวันเกิดผมเลยนะ
อุ้ย
4 ตุลาเลย
หน้าไม่เลยอ่ะ
ใช่
ของขวัญไม่ให้
หวาย4 ตุลาครับผมที่โรงเรียน บ้านขอใหญ่ครับผมอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีครับ
ฝากด้วยกันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับน้องเขตนะฮะน้องเขตจะเป็นน้องเขตเสียงวิหคอยู่
ครับ
ที่มีหนึ่งคำถามแต่ว่าไม่ถามดีกว่า
ถามเถอะ
โอเคครับ
อ๋อเหรอ
ลาไปก่อนนะครับผม
ถามที่
ถามได้เหรอถามได้เหรอ
ถามได้ถามเลย
คู่จิ้นเธอเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อ
สวัสดีครับไปเจอกันใหม่ข้างหน้านะครับ
คู่จิ้นเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
นะ น้องก็ทำงานของน้องครับใช่ ตอนนี้น้องก็ทำงานในอาชีพที่น้องเรียนผมก็มาทำงานในอาชีพที่ผมรักครับผมต่างคนต่างมีจุดหมายที่มันไม่เหมือนกันครับ
ก็เลยแยกทางกันอย่างนี้เหรอ
เดินคนละเส้นทาง
อ๋อ
เดินคนละเส้นทางตามนั้นไป
ไม่เราก็เป็นพี่เป็นน้องกันแต่เราแค่ว่าตอนนี้เป้าหมายในชีวิตของเราอ่ะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นพี่เป็นน้อง
ยังไงดี
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
จะดึงมีดราม่าให้ได้ไปแล้วขอบคุณแม่ครับน้องเขตครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ แต่พูดไป อ่ะเป่าหูหน่อยมาเป่าหูทิชชู่ไหม เอาทิชชู่หน่อยแป๊บนึง เขียนได้รูปไหนลง ได้ยังมาเป่าหูหน่อยเป่าหู เป่าหูท่านเลยนะ
อันนี้คลิปใช่ไหม
เออคลิป เอายังเนี่ย อันหนึ่งสองหนึ่งสองสามเป่าหู มันก็บอกแล้วมันกลัวบอกว่า
ลิปซิง
เป่าหู
ลิปซิงไม่ได้บอก
เป่าหูเป่าหูหนึ่งสองสามเป่าหู ขอบคุณครับผม